วินัยของผู้ครองเรือน สิงคาลกสูตร ตอนที่เก้า
วันนี้จะได้พูดถึงเรื่องวินัยของผู้ครองเรือน เกี่ยวกับกรรมกิเลสสี่ซึ่งปรากฏในสิงคาลกสูตร พระสุตตันตปิฎกทีฆนิกายปาติกวรรคโดยมีข้อความดังต่อไปนี้
ดูก่อนคฤหบดีบุตร กรรมกิเลสคือปาณาติบาตหนึ่ง อทินนาทานหนึ่ง กาเมสุมิจฉาจารหนึ่ง มุสาวาทหนึ่ง กรรมกิเลสสี่เหล่านี้ที่อริยสาวกละได้แล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้สุคตศาสดา ครั้นตรัสไวยากรณภาษิตนี้แล้ว จึงได้ตรัสคาถาประพันธ์ต่อไปว่า ปาณาติบาต อทินนาทาน มุสาวาท และการคบหาภรรยาผู้อื่น เรากล่าวว่าเป็นกรรมกิเลส บัณฑิตทั้งหลายไม่สรรเสริญ กรรมกิเลสแปลว่าอะไรคะ
กรรมกิเลสคือความเศร้าหมองแห่งจิตเป็นเหตุให้กระทำอกุศลกรรม หรือความเศร้าหมองเกิดขึ้นจากการกระทำกรรมนั้น ประกอบไปด้วยคำสองคำด้วยกัน คือคำว่ากรรมและกิเลส กรรมแปลว่าการกระทำ กิเลสแปลว่าสิ่งที่ทำให้จิตเศร้าหมอง การกระทำที่เกิดจากจิตที่เศร้าหมอง และการกระทำนั้นเป็นการกระทำที่เศร้าหมอง เศร้าหมองทั้งทางกายเรียกว่ากายทุจริต เศร้าหมองทางวาจาเรียกว่าวจีทุจริต การกระทำที่เศร้าหมองทางกายที่มีเหตุมาจากความเศร้าหมองทางจิตเกิดขึ้น กระทำสิ่งที่ไม่ดีงามทางกายนั้น ตามที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงแสดงไว้นี้ ประกอบไปด้วยการฆ่าสัตว์ การลักทรัพย์ การประพฤติผิดในกาม ส่วนการพูดโกหกนั้นเรียกว่าวจีทุจริต ก็คือการพูดที่ไม่ดีงาม เป็นการกระทำที่เศร้าหมองทางวาจา ตามที่กล่าวมาแล้วนี้ดูเหมือนว่าจะมีสิ่งที่ควรพิจารณาอยู่สองประการด้วยกัน จิตเศร้าหมอง คำว่าจิตเศร้าหมองนี้ ความเศร้าหมองอย่างหนึ่ง จิตอย่างหนึ่ง หรือว่าจิตเกิดความเศร้าหมองขึ้นมาเองครับอาจารย์กาญจนา
จิตเป็นสภาพรู้ ทำหน้าที่รู้แจ้งอารมณ์ที่ปรากฏกับจิตเพียงอย่างเดียว จิตไม่เศร้าหมอง แต่ว่าสิ่งที่ทำให้จิตเศร้าหมองคือสิ่งที่เกิดร่วมกับจิต เรียกว่าเจตสิก ถ้าเจตสิกที่เกิดร่วมกับจิตเป็นอกุศล คือโลภะโทสะโมหะ จิตนั้นก็เศร้าหมอง ถ้าเจตสิกที่เกิดร่วมกับจิตเป็นอโลภะอโทสะอโมหะ จิตก็ไม่เศร้าหมอง เป็นกุศลจิต
ถ้าจิตเป็นสภาพรู้อย่างเดียว ทำไมจึงเรียกว่าจิตเศร้าหมองหรือจิตเป็นอกุศล หรือเรียกว่าจิตที่ไม่เศร้าหมองจิตเป็นกุศล
เพราะว่าจิตและเจตสิกถึงจะเกิดพร้อมกันดับพร้อมกันรู้อารมณ์เดียวกันก็จริงแต่จิตเป็นใหญ่เป็นประธานในการรู้อารมณ์ จึงพูดถึงจิตก่อนในฐานะที่จิตเป็นประธานในการรู้อารมณ์
ถ้าอย่างนั้นก็หมายความว่า ลักษณะของจิตกับเจตสิกนั้น เจตสิกเกิดพร้อมกับจิตรู้อารมณ์เดียวกันกับจิตและก็ดับพร้อมกับจิต แต่การที่พูดถึงจิตว่า จิตเป็นอกุศลก็เพราะว่าอกุศลและเจตสิกเกิดขึ้นกับจิตนั้น ก็กล่าวถึงเฉพาะจิต ในฐานะที่เป็นใหญ่เป็นประธาน ถ้าหากว่าเจตสิกที่ดีงามเกิดขึ้นกับจิต ก็เรียกว่าจิตที่เป็นกุศลหรือว่าจิตดีงามอันนี้ก็พูดในฐานะที่จิตนั้นเป็นใหญ่เป็นประธาน อย่างนี้ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
เมื่ออกุศลเหตุคือโลภะ โทสะโมหะเกิดขึ้นกับจิต ในขณะนั้น ก็เรียกว่าจิตเป็นอกุศล จิตเป็นอกุศลที่ประกอบไปด้วยเจตสิกที่ไม่ดีงามนี้เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็แสดงออกมาทั้งทางกายทั้งทางวาจา เหมือนกับจะประกาศให้คนอื่นรู้ว่าขณะนั้นจิตเราเป็นอกุศลนะ จิตเราเป็นจิตที่เศร้าหมองนะ จิตเราประกอบไปด้วยโลภะประกอบไปด้วยโทสะประกอบไปด้วยโมหะนะ หรือเป็นการเอากิเลสของตนเองออกมาอวดคนอื่นโดยไม่รู้ตัวในชีวิตประจำวัน คล้ายๆกับว่าประจานตนเองโดยที่เราไม่รู้ตัวในชีวิตประจำวัน
แต่จริงๆแล้ว ไม่มีเราหรือใครๆมีแต่จิตและเจตสิกที่ทำกิจหน้าที่แสดงออกมาทางกายและวาจา ซึ่งพวกเรามักจะลืมเสมอ จะกลับมาสู่ความเป็นเราเป็นเขาเป็นสัตว์บุคคลตลอดเวลาลืมคำสอนสำคัญที่ว่าธรรมะทั้งหลายเป็นอนัตตาไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตน
ถ้าอย่างนั้นการฆ่าสัตว์ก็ดีการลักทรัพย์ก็ดีการประพฤติผิดในกามก็ดีหรือการพูดโกหกก็ดี ก็ไม่มีเราเขาสัตว์บุคคลตัวตน
ใช่แล้วเพราะว่าเป็นจิตและเจตสิกที่ทำกิจหน้าที่ตามเหตุปัจจัยที่เกิดร่วมด้วย
ถ้าอย่างนั้นการฆ่าสัตว์การลักทรัพย์การประพฤติผิดในกามการพูดโกหกก็จะไม่มีผลแก่เรา
ใช่ค่ะเพราะไม่มีเราแต่ว่ามีผลสืบเนื่องกับจิตและเจตสิกที่เกิดสืบต่อ สะสมทำให้มีอกุศลเพิ่มมากขึ้น และจะให้ผลเป็นอกุศลวิบากจิต ทำให้ปฏิสนธิคือเกิดในอบายภูมิ และเมื่อเกิดมาแล้วก็จะได้รับผลเป็นอกุศลวิบากทางตาหูจมูกลิ้นกาย
โดยสภาพความเป็นจริง ไม่มีเราไม่มีเขาไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลไม่มีตัวตนไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใด ตามที่อาจารย์กาญจนาได้กล่าวมาแล้วนั้นจะเห็นได้ว่าอกุศลเหตุที่เกิดขึ้นกับจิตคือโลภะ ความติดข้องต้องการอยากได้ในสิ่งที่ปรากฏก็ดี โทสะความหยาบกระด้างหรือความขุ่นเคืองแห่งจิตก็ดีโมหะความไม่รู้สภาพธรรมตามความเป็นจริงก็ดี เมื่อเกิดขึ้นกับจิตแล้วก็ทำให้จิตเศร้าหมอง ทำให้เกิดการกระทำที่หยาบก็คือกระทำทุจริตทั้งทางกายทั้งทางวาจาออกมานั้นก็ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตนใดๆแม้ไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลไม่มีตัวตนไม่มีเราไม่มีเขากระทำอกุศลกรรมเหล่านั้นก็จริงอยู่ แต่อกุศลกรรมที่กระทำแล้วนั้นก็ดี หรืออกุศลเจตสิกที่เกิดขึ้นแล้วกระทำกรรมนั้นก็ดี ก็สะสมที่จิตของบุคคลนั้นทำให้จิตมีความเศร้าหมองเพิ่มขึ้น ทำให้โลภะเพิ่มขึ้นทำให้โทสะเพิ่มขึ้นทำให้โมหะเพิ่มขึ้นเกิดขึ้นที่จิตของบุคคลนั้น และเป็นเหตุทำให้จิตนั้นเศร้าหมองยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก อันนี้เป็นผลที่ทำให้เกิดความเดือดร้อนเป็นผลทำให้เกิดความเศร้าหมองเป็นผลทำให้เกิดความไม่เป็นปกติสุขในชีวิตประจำวันในขณะจิตที่เป็นอกุศลนั้นๆที่เกิดขึ้นกับจิตนั้น แล้วก็เป็นเหตุทำให้เมื่อจุติจิตคือจิตตายเกิดขึ้นก็ปฏิสนธิด้วยผลของอกุศลกรรมที่สะสมที่จิตของบุคคลนั้น ทำให้ไปเกิดเป็นสัตว์นรกเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเกิดเป็นเปรตเกิดเป็นอสุรกายตามลำดับ ความเป็นเราความเป็นบุคคลนี้ ความเป็นสัตว์ความเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด ที่เกิดขึ้นในโลกนี้นั้นเมื่อจุติจิตคือจิตตายเกิดขึ้นนั้นก็ทิ้งไว้ในโลกนี้ทั้งหมดเลย ความเป็นเราความเป็นตัวตนของเรา ความเป็นสัตว์เป็นบุคคลนั้น ไม่สามารถที่จะนำไปสู่ภพหน้าชาติหน้าได้ แต่จิตที่เป็นอกุศลที่สะสมที่จิตนั้น เมื่อจุติจิตเกิดขึ้นแล้วด้วยผลของอกุศลกรรมหรือเรียกว่าอกุศลวิบากนั้นก็ทำให้ไปเกิดในอบายตามที่ได้กล่าวมาแล้ว เมื่อไปเกิดในอบายแล้วด้วยอกุศลวิบากที่สะสมที่จิตก่อนตายนั้น ไปเกิดเป็นสัตว์นรกก็ดีหรือเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเกิดเป็นเปรตเกิดเป็นอสุรกายก็ดี เมื่อตายจากความเป็นสัตว์นรก ตายจากความเป็นสัตว์เดรัจฉานตายจากความเป็นเปรตตายจากความเป็นอสุรกายคือจุติจิตเกิดขึ้นแล้ว ก็ไม่ได้นำความเป็นสัตว์นรกความเป็นสัตว์เดรัจฉานความเป็นเปรต ความเป็นอสุรกายนั้น ไปเกิดในภพต่อไปมีแต่จิตและเจตสิกเท่านั้นที่เกิดดับสืบต่อกันไปอีก เป็นการเกิดแก่เจ็บตายไม่มีที่สิ้นสุดในวัฏฏะ ฉะนั้นเมื่อจิตเป็นอกุศลคือจิตที่ประกอบไปด้วยอกุศลเจตสิกที่เป็นเหตุนั้น เกิดขึ้นที่จิตสะสมที่จิตกระทำอกุศลกรรมทางกายทางวาจา ก็เป็นกิจของจิตและเจตสิกนั้นๆที่ทำให้เกิดในภพนั้นๆ ไม่มีเราเขาสัตว์บุคคลตัวตนใดๆตามที่ได้กล่าวมาแล้ว จะเห็นได้ว่าไม่ได้มีสัตว์บุคคลตัวตนใดๆเลยแต่ที่เราเรียกว่าสัตว์ก็ดีบุคคลก็ดีตัวตนก็ดีเราก็ดีเขาก็ดีนั้นเป็นการสมมุติบัญญัติเป็นจริงโดยสมมุติเรียกว่าสมมุติสัจจะนั่นเอง แต่โดยสภาพความเป็นจริงแล้วก็เป็นเรื่องของการสะสมของสิ่งที่ไม่ดีงามในจิตเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น การสะสมของสิ่งที่ไม่ดีงามเกิดขึ้นกับจิต สิ่งที่ไม่ดีงามสิ่งที่เป็นอกุศลเจตสิกนั้นก็ไม่ใช่อันเดียวกันกับจิต จิตก็เป็นส่วนหนึ่งเจตสิกก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่ว่าเกิดพร้อมกันรู้อารมณ์เดียวกันแล้วก็ดับพร้อมกัน เหมือนกับความสกปรกของเสื้อผ้าเสื้อผ้าก็เป็นส่วนหนึ่งความสกปรกก็เป็นส่วนหนึ่งไม่ใช่สิ่งเดียวกัน เมื่อความสกปรกเกิดขึ้นกับเสื้อผ้านั้นก็เรียกว่าผ้าสกปรก แต่เมื่อขจัดความสกปรกจากเสื้อผ้าแล้วเสื้อผ้านั้นเราก็เรียกว่าเสื้อผ้าที่สะอาด มีคำถามว่ากิเลสคือความเศร้าหมองแห่งจิตนั้น เป็นเหตุทำให้กระทำอกุศลกรรมคือฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามและพูดโกหกได้อย่างไรครับอาจารย์กาญจนา
เพราะเมื่อยังมีโมหะคือความไม่รู้สภาพธรรมตามความเป็นจริงว่าไม่มีสัตว์บุคคลตัวตน มีแต่ธรรมะคือจิตเจตสิกรูปที่เกิดขึ้นทำกิจแล้วดับไม่กลับมาอีกเลยในสังสารวัฏจึงไม่มีเราไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคล โทสะจึงยังเป็นเรา ไม่รู้ว่าเป็นเจตสิกที่เป็นธรรมะ เกิดแล้วดับแล้วว่างเปล่าไม่กลับมาอีกจึงทำให้ไม่เมตตาจึงฆ่าสัตว์ได้ และโลภะก็ยังเป็นเรา ที่ติดข้องต้องการ ไม่รู้ว่าเป็นเพียงเจตสิกที่เป็นธรรมะเกิดขึ้นแล้วดับไปไม่กลับมาอีก จึงอยากได้ของคนอื่นมาเป็นของตัวเองโดยการลักขโมยประพฤติผิดในกาม และพูดเท็จ
แสดงให้เห็นว่าที่เราไม่ฆ่าบุคคลอื่นไม่ฆ่าสัตว์อื่นนั้นก็เพราะว่าเรามีเมตตามีความกรุณาต่อสัตว์อื่นบุคคลอื่น เมตตาก็คือปรารถนาให้บุคคลอื่นหรือสัตว์อื่นมีความสุข ที่เราไม่ฆ่าบุคคลอื่นหรือสัตว์อื่นนั้นก็เพราะว่า เมื่อมีความรู้สึกเป็นญาติมีความรู้สึกเป็นมิตรรู้สึกเป็นเพื่อน ความรู้สึกเช่นว่านี้ เป็นความเมตตาหรืออโทสะเจตสิกเป็นเจตสิกคือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับจิตเป็นฝ่ายที่เป็นโสภณเหตุคือเหตุที่ดีงาม หรือเป็นส่วนที่เป็นกุศลเจตสิกที่เกิดขึ้นกับจิตก็ทำกิจของตนของตน เมตตาคืออโทสะเจตสิกเกิดขึ้นกับจิตเป็นจิตที่ดีงามตามที่ได้กล่าวมาแล้วนั้นก็กระทำสุจริตทั้งทางกายทั้งทางวาจา เพราะเหตุที่เกิดขึ้นกับจิตในขณะนั้นเป็นเหตุที่ดีงาม การกระทำทางกายก็สุจริตเป็นการกระทำที่ดีงามไปด้วย การพูดทางวาจาก็เป็นวาจาที่สุจริตเป็นวาจาที่ดีงาม ซึ่งเป็นกุศลกรรมเกิดขึ้นจากกุศลจิตอันประกอบไปด้วยกุศลเจตสิกที่เกิดขึ้นกับจิตนั่นเอง ผลของกุศลก็คือความสุขทั้งในปัจจุบันโลกนี้และความสุขในโลกหน้า ผลของอกุศลกรรมหรือผลของกรรมกิเลสที่กระทำอกุศลกรรมนั้นก็คือความทุกข์ในปัจจุบันและความทุกข์ในโลกหน้าฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงทรงตรัสวินัยของคฤหัสถ์ในข้อแรกเกี่ยวกับกรรมกิเลสซึ่งเป็นสิ่งที่ควรงดเว้นเพราะเป็นสิ่งที่นำมาซึ่งความทุกข์ความเดือดร้อนนั่นเอง